เราไปดิวกับเขาก่อนเนาะเราไปคุยกับเขาเอ้ยพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนอะไรก่อนอย่างเงี้ยดีไหม
ได้
เออจะได้แบบเอ้ยพี่จับปั๊บแล้วก็ทำเป็นแบบเออถ่ายเดียวเลยคืออย่างงี้คือแบบว่าเผื่อเราไปเจอใช่ไหมเราไปเจอเคสที่แบบเอ้ยบ้านอะไรเป็นเกี่ยวกับเคสกัญชาหรือโดนผลกระทบอะไรเงี้ยเราก็ไปเจาะสัมภาษณ์มา
ได้
ลึกเลยเงี้ยเราก็จะได้เคสอีกเพิ่ม
โอเคได้พี่ ตามนั้นเลย
บอกโอ้ยลูกให้กัญชาเลยไงเอ้ยได้เคสด้วยเฮ้ยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย
ใช่ใช่
อาจจะบอกว่า
เขาชวนให้ปลูกกัญชา
โอ้ก็บอกเขาก็ดีดีดีเอาพี่ดีเราก็มาเรากลางๆไงเรามาถามความเห็น
คือ
เราไม่ได้ฝ่ายไหนเลย
แต่พี่จะประมาณว่าแบบสมมติพอเข้าไปเจอใช่ไหมแล้วก็อาจจะบอกว่า
เราไปน้ำผุดดีกว่าอันนี้มันเหมือนเขากำลังจะเดินเข้าไป เราไปหากลุ่มที่เขานั่งอยู่กับที่เนาะจะได้แล้วค่อยคุยกับเขาสักหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวที่ น้ำผุดธรรมชาติจังหวัดโคราชนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ มี สัมภาษณ์คอนเทนต์สนุกๆนะคะ ถามเกี่ยวกับความคิดเห็นเรื่องของกัญชาเสรีนะคะว่าตอนนี้ทุกๆคนเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาได้เลยค่ะ
ในส่วนตัวของพี่เนาะพี่ว่ามันมีทั้งผลดีและผลไม่ดี ผลดีอาจจะเป็นการบำบัดรักษาเนาะแต่ผลไม่ดีอาจจะเป็นแบบเยาวชนรู้เท่าไม่ถึงการไปเสพหรือไปลอง ความอยากลองอยากรู้อยากเห็น ความที่ว่าไม่มี limit ที่ว่า อันไหนอันตรายหรือว่า limit แค่ไหนว่าจะพอแล้วลองแล้วเกิดอาการแล้วก็หรือว่าไปผสมอาหารบางคนจะแพ้มีอาการที่เห็นส่งโรงพยาบาลนะแต่ยังไงก็จะมีขีดจำกัดนิดนึงหรือว่ามีข้อห้ามนิดนึงนะคะ
วันนี้เรื่องของเยาวชนเป็นห่วง เพราะว่าหนึ่ง เด็กอยากลอง นะเพราะว่ามันเป็นเสรีใช่ไหม เพราะเคยเห็นพี่ที่ทำงานเหมือนกัน ดูดอะไรพันลำใช่ไหม แค่ปื๊ดม้วนเดียวอ่ะน็อกเลย นะครับเพราะนั่นก็คือพอเขาเปิดเสรีปุ๊บเนี่ย การเด็กจะเข้าถึงง่ายนะครับ หนึ่งมันไม่มีการควบคุมเรื่องของการใช้นะครับผม และเด็กๆการเข้าโรงเรียนเงี้ยเยาวชนเข้าโรงเรียน หรือจะเป็นพวกปวชปสแล้วแต่นะครับมันไม่มีการตรวจสอบนะครับผมเด็กก็สามารถไปใช้งานได้นะครับ
ก็ไม่อยากให้คนหมกมุ่นมากเกินไปค่ะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไปในทางที่ผิดบ้าง ก็อยากให้ใช้กันอย่างพอสมควรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้เขาใช้สมควร
ถ้าเขาปล่อยแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเราจะดูดหรือว่าจะทำได้หมดทุกอย่างแล้วก็ควรละเว้นเรื่องพวกนี้บ้าง ไม่ใช่ว่าเขาปล่อยเสรีแล้วเราจะทำได้หมดทุกอย่างเราจะดูดอะไรได้หมดทุกอย่าง เราควรจำกัดขีดของตัวเองด้วยเขาปล่อยคือว่าเขาเห็นว่าเป็นยาชนิดนึงที่สามารถแก้โรคได้ครับ
อ๋อปล่อยไม่ให้พี่เขา advance มากเลย อย่างนี้แหละค่ะธรรมชาติ
คือเบื้องต้นไม่ได้ศึกษาข้อกฎหมายอะไรนะคะ แต่ว่า ตามที่เข้าใจเนี่ย กัญชาเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษ ในส่วนของที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็จะเรียกว่า CBD เนาะ แล้วก็โทษเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของสารเสพติด ก็สารเสพติดเนี่ยมันก็ จริงๆเนี่ยถ้าให้ปลอดภัยก็คือควรที่จะเอาออกก่อนนะคะ อย่างตัว THC เนี่ย มันก็ มีประโยชน์และมีในเรื่องของแบบความเข้มข้นที่ ควรที่จะได้รับ การดูแลจากผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์ เพราะว่าจริงๆส่วนตัวเป็นคนขายเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ก็เลย ก็จะมีศึกษามาบ้างค่ะ
รู้สึกว่ากระแสสังคมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกัญชาครับ เรื่องเสรีเขาบอกว่าควรคิดที่จะมีการ ควบคุมกฎหมายมากกว่านี้ ในเกี่ยวกับเรื่องเยาวชนนะครับ หลายคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงเยาวชนเรา นะครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าคนใช้อะเอาไปใช้ยังไง ถ้าคนเขาเจตนาดีมันก็มีประโยชน์ แต่ถ้าคนเขาเจตนาไม่ดีมันก็เป็นโทษ ของทุกอย่างมันอยู่ที่เจตนาเราใช้ยังไงอะค่ะ อืม
ความคิดเห็นคือไม่เหมาะมากกับเยาวชน ความคิดของเยาวชนก็ยังเหมือนยังไม่ค่อยความคิดไม่ค่อยแบบยังไงอะเหมือนผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาไปยุ่งกับพวกเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งไม่ดีมากๆเลยเหมือนเป็นสิ่งเสพติดซึ่งไม่ดีอะ ไม่อยากให้เสรีเลยอะสำหรับเราเยาวชนไม่ควรไปเข้า ถ้าเกิดจะใช้จริงๆต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์มันถึงจะถูกต้อง
เราไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ ที่เคยอยากทำแบบ YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งชื่อ vlog แต่ว่า
บล็อกคืออะไร
ก็เลยมาขอใช้เป็น vlog ชื่อ vlog นี้ได้ไหมงั้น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 ไป ด้วยกันนะไปประมาณนี้
ต่อไปครับเราจะไปหากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าครับ
ทำไมต้องไปหากลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
เพราะว่ากลุ่มเนี้ยเขาไม่รู้ว่าเขามีความเห็นเกี่ยวกับกัญชายังไงนะครับ ว่าเขาอาหารที่เขาทำเนี่ยมันใส่กัญชาหรือเปล่าเพราะก็มีกระแสเกี่ยวกับกินกัญชาและแพ้มาเยอะเหมือนกัน เราต้องไปดูว่าเราจะเอาร้านอะไรดี ไปตอนนี้เราถึงกันแล้ว ลุย
เห็นดีนำดอก เพราะว่ามันก็เป็นสารเสพติดเนาะ คนดูดเด็กน้อยดูดมันก็บ่ดี
แต่ว่าสำหรับเยาวชนพี่ว่ามันไม่ดีคือมันเข้าถึงง่ายไปหน่อย พี่อยากจะให้มีกฎหมายเข้ามาควบคุมตรงนี้สำหรับเยาวชนแต่สำหรับพี่พี่มองว่าพอพี่โตแล้วพี่บรรลุนิติภาวะแล้วพี่ว่ามันดี ดีเพราะว่าหนึ่งได้เป็นยารักษาโรคสองได้มาประกอบอาหารได้มาทำประโยชน์หลายๆอย่างแต่ถ้าพูดถึงคำว่าเยาวชนสำหรับพี่พี่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะเข้าถึงตัวกัญชาที่มันง่ายเกินไป